โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะครับพบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight นะครับห่างหายไปนานนะครับ โอเคนะครับเป็นกิจกรรม Happy Valentine นะเราหาช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้ผมมีช็อกโกแลตอยู่ทั้งหมด 42 ชิ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ จริงๆมีนัดของ Mr.VSR นะครับ น่าจะเป็นช็อกโกแลตที่จำนวนมากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้ผมเสร็จธุระดึกนะครับ ก็จะไปเอา ID เขามาเปิดมันก็ดึกไปนะครับ กลัวจะโดนเมียเขาด่านะ โอเค เรามาสุ่มกันนะครับ 40กว่าเม็ดเราจะได้อะไรนะครับ เม็ดที่1 30,000 mana ธนาน30คริสตัลนะโยหินไฟ เพื่อ 30,000 mana ดีมากเลยช่วงนี้กำลังจนนะครับ 30,000 mana เอ้ย กูรวยแล้ว ได้50 Energy ผมชอบ Energy 30,000 mana อีกแล้ว 50,000 mana แสนเหอะ ไม่ใช่แหละ หิน30,000 mana อีกแล้ว20 Energy เฮ้ยทำไมให้น้อยจังเลยอะหิน กดแล้วมันค่อนข้างดีเลย โอ้ได้100,000 มานะ ดีใจ 10 คริสตัลนะครับ50 Energy ได้สกอร์นะครับเศษสกอร์ โอ้สายมานะอีกแล้ว เย้โอ้โหรวยมากครับ20 Energy มันค่อนข้างดีเลยนะครับ10คริสตัลนะครับ10คริสตัล20 Energy 30,000 mana 30,000น่าจะน้อยสุดนะครับของ mana แสน mana โอ้โหได้เงินจะล้านแล้วมั้งเนี่ย เชิฟ30,000อีกแล้วโอ้โหผมก็กดนะ แต่ว่ามันไม่ไปครับ กดแรงๆมันให้20 Energy เลย 50,000นะครับ 50,000เพิ่งเคยได้แล้วเนี่ย30,000รัวๆเลยครับเพื่อนๆโอ้100 Energy นะครับ100นี่จะให้50 50หรือไง หรือว่าให้เป็น100หมดเลยโอ้ยังไม่หมดอีกนะครับ เยอะมากแต่ว่าได้หินเยอะเกินครับ โอเค10คริสตัลนะหมดแล้ว50เมื่อกี้ได้เยอะอยู่นะครับ โอเคเรามาหมุน wish ก่อน ไม่มี scroll เลยผมคิดว่านึกว่าจะมี scroll มาเปิดโชว์เพื่อนๆนะแต่ว่าผมก็ไม่แลก scroll ให้เพื่อนๆชมนะ <laughs> โหไม่ได้หมอนได้ energy แทนโอ้ พวกคุณทุนหัว โอเคเรามาดูกล่องกันครับเรากด refresh ดู ไม่ต้องกด refresh ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ ดูเพจได้เยอะอยู่นะ แต่ว่ามานานี่ มีเยอะอะมีได้หลายแสนอยู่ครับ เศษ regen ผมจะเต็มยังผมเก็บให้หมดเลยแล้วกันนะครับ มีเงิน 20,000 แล้ว เหมือน regen เกือบเต็มไหมครับ แต่ผมไม่อยากเอา แต้มกิวไปแลก regen นะ เจ็บมาเยอะนะครับ กูได้มาเกือบล้านนะไม่ได้มาเกือบล้าน 6-7 แสนอะ เพราะเมื่อกี้เรามีอยู่19 ล้านนะตอนนี้20,680,000โอ้เยอะนะ ผมไม่กดโดน energy นะครับ โอเค ว่าไปนะก็เป็น account ใหม่ของผมนะครับ ก็ มาดู ทีมลง ใจแอนคร่าวๆกันครับ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วเนาะเสียงจะเบานิดนึงนะครับ small talk อย่าลืมไว้ในรถนะผมพูดจ่อๆเต็มที่ที่สุดที่เท่าที่จะทำได้นะครับ ทำได้ไม่ใช่จำได้ เอ๊ะจริงๆมันไม่ใช่หมาในนะจริงๆมันจะเป็น ขี้ลมนะขี้ลม เหมือนจะมีฟินิกลมด้วยนะครับแต่ว่าฟินิกลมมันค่อนข้างกาก ไม่มี skill ข้อดีของคีลมมันมีหักดาบนะครับถ้าสามมีหักดาบ save ตรงใจแอนเวลา bot เราโง่นะ แต่หมาในก็ดีตรงที่ว่ามันลากแล้ว damage มันแรงนะครับ damage ของทีมเรามันเยอะ โอ้โห ก็น่าจะไวอยู่นะ45วิเอ้ยไวกว่านะครับ45วิไอ้30วิมันทำไงวะ <laughs> เดี๋ยว รีบ นะครับอันนี้ขี้น้ำ2ตัวครับขี้น้ำ2ตัวจัดไปครับ แต่ว่าถ้าอยากให้มังกร B10 เร็วๆยังไงก็ต้องมีแวมนะไม่มีแวมไฟนี่ทำยากมาก ทำได้แต่ไม่ค่อยชัวร์มั้งนะผมเคยลองหลายทีมันก็ดีแต่ว่า ไม่มากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอย่าไปฝืนธรรมชาติครับมีแวมไฟก็ใช้แวมไฟครับ อย่าไปคิดเยอะ สำหรับคนที่ไม่มีแวมไฟนะก็ใช้ตามคลิปที่ผมเคยทำนะครับ จะเป็นแบบฟีนิกซ์น้ำอินุแสงแม่มดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ต่อครับป้าบเขาให้ คืออันนี้ไม่ต้องลบ buff ครับ เน้น damage อย่างเดียวเลยครับ ชิปเป่งละเกาะแตกไม่ติดนะครับ <laughs> ทำ damage ไม่ทันนะรอบนี้น่าจะไม่ทันนะผมว่าดูทรงละ เออไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่100%นะไม่100% ฟาร์มมาทั้งวันนะ ไม่ตายมาตายตอนอัดคลิปฮัลโหล เหมือนจะใช้เจ้า หอมไฟนะไฟ element ไฟเนี่ย ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ แต่เหมือนพอลงเยอะๆเนี่ยทีมนี้เสถียรเรื่องเวลาเรื่องความเร็วมากกว่าครับ เพราะหอมไฟมันจะมี feel โง่ๆไม่ใช่ท่าสามอ่ะไม่ใช่ท่าสามไม่ใช่ท่าสองอะไรเงี้ยตีท่าหนึ่งรัวๆส่วนไอคีน้ำนี่มันตีท่าหนึ่งก็รุนแรงนะมัน ลดความเสี่ยงไปได้เยอะอยู่ครับ นี่ครับ ทีเด็ด <laughs> เร็วสุดได้41วินะครับ จริงๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ1นาทีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ ขอนำเสนอครับแส้มืดครับแส้มืดนะครับ น้องแรนของเรานะครับก็ใส่เป็น rune Violent Counter นะครับเป็น Attack Key Dam Attack เลยนะ แล้วก็เนี่ยครับ ไปกับพี่ลิชทั้งสองนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะลิชนะครับ หมวยน้ำตัวนี้เป็นดูดเลือดนะครับ ลงสามหัวค่อนข้างดีนะ ไม่ค่อยตายนะ ส่วนลิชนี่ใส่ไวโอเลนกับรีเวนทั้งคู่นะ เพื่อ hit point เยอะๆนะเวลาเจอบอสนะครับ โอ้แรงนะ ชั้นนี้ถ้าเป็นผมลองแล้วครับ คือโจ๊กลมมันไวระหว่างทาง แต่ว่าแซ่มือนี่ ไปไวตอนห้องบอสนะครับ จริงๆมันจะมีโฮมุนคูสลมด้วยนะครับ แต่ว่าโฮมุนคูสลมเนี่ย แอนิเมชันหรือท่วงท่าในการออกค่าออก skill ของมันครับ ช้าครับ <laughs> ค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยไม่ใช้ครับ ตัวทีมนี้มีตัว slow ได้4ตัวครับ <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องห่วง debuff slow แน่นอนครับ นะครับฮิตค่อนข้างแรงนะครับ นะครับใครมีแส้มืดก็ปั้นมาใช้นะครับ นาทีนิดๆนะครับ ค่อนข้างโอเคมากๆ โอ้ช็อกโกแลต3ชิ้นต้องไปกดแล้ว ขอสกอร์ค่าเถิด น้องแอเลียน20 energy คืออะไร 10คริสตัล20 energy เออ ไม่ <laughs> นะครับ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ไว้มารีวิว ID ใหม่กันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ